สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ตีดันเจี้ยนธาตุพัฒนานะครับ ชั้นที่ สิบ โดยไม่ใช้ปาร์ตคาวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะพามาตีเป็นดันเจี้ยนธาตุแสงนะครับ สำหรับดันเจี้ยนธาตุแสงนะครับ เป็นดันเจี้ยนเดียวนะครับ ที่ไม่สามารถใช้ปาร์ตคาวตีได้นะครับ เพราะว่าตัวบอสดันเจี้ยนธาตุนี้นะครับ มันจะมีเป็นโล่ทั้งหมดเนี่ย หกสิบ ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องใช้ก็คือเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ ซึ่งโจ๊กเกอร์เนี่ยจะมี skill นะครับ ที่ตีหลายฮิตนะครับ พอรวมทั้งสอง skill แล้วเนี่ย มันจะได้เป็น สิบ ฮิต สำหรับใช้เคลียร์เป็นโล่ของบอส แล้วก็ตัวละครที่ทำ damage สูงๆอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วก็โคอี้นะครับ เอามากันไฟช็อต ก็ทีมที่ผมจะใช้นะครับ ก็มีโคอี้นะครับ โจ๊กเกอร์ แล้วก็เซอิน อันนี้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ใครมีตัว damage อื่นก็ใช้ตัวอื่น แต่ว่าที่ใช้เซอินเนี่ย เพราะว่าเซอินมันจะมี เป็น skill ที่ตีขนาบนะครับ มันมีโอกาสที่จะออกไปตีร่วมกับตัวละครอื่น ก็เลยใช้เซอินนะครับ ส่วนยูอิเนี่ยแค่เอามา กันเผื่อไว้นะครับ มันฮิลได้แล้วก็คืนชีพตัวละครให้เพื่อนได้ สำหรับการจัดลำดับ skill นะครับ ก็เปิดด้วย จริงๆใช้ skill ไหนก็ได้นะครับ ใช้ที่เป็น skill ที่มีฮิตเยอะๆนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นร่างโคอี้แล้วก็ เป็น skill โจ๊กเกอร์ เป็นร่างโจ๊กเกอร์ก่อนนะครับ เพราะว่า cooldown มันเร็ว แล้วก็ไป skill บน ใช้แค่นี้นะครับ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวให้เกมมัน auto เอา เพราะว่าบางรอบเนี่ยมันมันจำเป็นต้องฮิวนะครับ ก็สังเกตจากรูปตรงนี้นะครับ คือบอสเนี่ยมันจะมีโล่ทั้งหมด หกสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเคลียร์โล่ตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เราถึงจะตีเลือดบอสเข้า
罪を償わせてあげる。君の命でね。
変わりなさい。
罪を償わせてあげる。君の命でね。罪を償わせてあげる。君の命でね。くるくる。
ブキービーム。
食らいなさい。
罪償わせてあげる。君の命でね。
点検。
罪償わせてあげる。君の命でね。
このカードをよくご覧なさい。
ตอนนี้ก็โล่บอสเหลือชั้นเดียวแล้วนะครับ
君の命でね。
เนี่ยสังเกตนะครับ พอไม่มีโล่ก็คือตีง่ายเลย
任務成功ね。
ประมาณนี้ครับของดันเจี้ยนธาตุแสงนะครับ ก็ทีมนี้นะครับก็เพื่อนๆใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นตัว damage เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับก็เป็นคายแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน position รูปแบบ ให้เป็นหน้าสามหลังสอง แล้วก็เอาคายไปยืนคู่ซีอิน ที่แนะนำเป็นคายเพราะว่ามันจะมี skill ที่เป็นโซ่ลงมานะครับ มันจะทำให้เราเคลียร์โล่ของบอสได้เร็วขึ้น ประมาณนี้ครับสำหรับดันเจี้ยนธาตุแสง